สวัสดีครับ มีผลงานจิกกลางอ่าวกับไตโค้ดพันท้ายมาฝากนะครับผม เริ่มต้นออกจากกำแพงเพชรฝนก็ตกไม่หยุดเลยครับ ตกยันอ่างทองยันปทุมจนถึงกรุงเทพเลยนะครับ ตอนเช้าก็ลงเรือที่ท่าเรือคิงคองครับผม เริ่มออกเรือประมาณตี 5ไปปลายเกือบ6โมงนะครับ เดี๋ยวมาดูครับถึงที่หมายครับเกือบ8โมงนะ7โมงไปปลายครับ เกือบ2ชั่วโมง
โอ้
ตอนเช้าน้ำแรงก็เลยเอาคัน
เคาะ
cast มา cast นะครับ แต่เห็นปลากองเริ่มกัดก็เลย เปลี่ยนมาเป็นคันเคาะปลากองครับ
โอ้โหไซส์เดิม
อันนี้ยังใช้เหยื่อเดิมอยู่นะครับ พวกปลาหน้าดินครับกะลีซีครับ หลังจากนั้นไต่โค้ดเอาเหยื่ออะไรมาให้ใช้ไม่รู้ครับ กัดโคตรดีครับ เป็นทางสเตนนะครับ ตัวประมาณนิ้วก้อยครับ60 กรัมนะครับ โอ้โห กัดไม่บรรยะบรรยังครับ เดี๋ยวไปดูครับ โดยในการเย่อปลาผมจะตัดช่วงกลางๆออกนะครับผมตัดให้ถึงตอนขึ้นมาเลยนะครับ
ตัวแล้วปลาเก๋า
จะได้ดูกันเร็วๆครับ ตัวนี้เป็นปลาเก๋าไซส์ดีนะครับ ปลาเนื้อดีตัวใหญ่ๆแบบนี้ผมชอบมากนะครับ
ไซส์ดีครับ
พอปลาลอยแล้วก็จูงเข้าสวิงครับ เรียบร้อยครับ คันที่ใช้นะครับผมใช้ Oshia Jigger Limited เบอร์ 2 นะครับ แล้วก็รอกเป็น Oshia Conquest Limited เบอร์ 300 PG ครับ สาย PE 2 YGK ตัว Jigman นะครับ
ไม่แน่ใจ
นี่ก็ตัดมาให้ดูอีกครับ
เห็นตัวแล้ว
ตัวนี้ก็น่าจะเป็นปลาเก๋าไซส์ดีเช่นเคยนะครับ
เก๋า
ตัวใหญ่มากครับกองนี้
ไซส์ดี สุดยอดครับ แม่ของดี <laughs> ของดี
ได้เหยื่อดีปลากัดดีแบบนี้ก็สนุกนะครับ นี่ครับ
เก๋าไซส์ดี
ไต่โค้ดพามาสนุกครับ ผมต้องไปหาเหยื่อกันให้ฟักเลยนะครับ ตัวนี้
โอ้ยเก๋า ตัวไม่ใหญ่
สเต็ปจิกปลากองผมก็จะประมาณครึ่งรอบครับ แล้วก็สะบัดปลายคันช่วย นี่ลองสังเกตนะครับ เมื่อกี้มีกัดครับ ก็หย่อนลงไปใหม่ครับ แล้วก็ ขยับประมาณครึ่งรอบครับ ช้าๆ เดี๋ยวก็กัดใหม่ครับ นี้ได้แล้วครับ ไม่ใหญ่ครับ
ตัวไม่ใหญ่ โอ้กะลีซี
พวกกะลีซีไซส์จานนี้ก็ถือว่าของดีครับ ทอดอร่อย อันนี้เป็นโซะนะครับ
เอีย
เห็นเรียกกันว่าไอโซะครับ Pink Ear Emperor นะครับ นี่ครับ จิกจิก
โฉบโฉบโฉบ
เคาะเคาะประมาณต่ำๆครับ ไม่กี่ทีครับ ปลาอยู่หน้าดิน โดนตัวกัดแล้ววิ่งจี๊ดแบบนี้นี่สนุกนะครับ เดี๋ยวผมข้ามไปให้ดูเลยว่าเป็นปลาอะไรที่วิ่งวิ่งแบบนี้นะครับ
อะไรเนี่ยโฉมเหรอ อุ้ย กูเหลานี่ว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ก็เป็นปลากุเลาไซส์ดีที่วิ่งสนุกมากๆใจจริงก็อยากจะเจอทั้งฝูงแต่ว่าเจอแค่ตัวเดียวก็ไม่เป็นไรฮะ
โอเคขอบคุณครับ เราครับ สวยงามครับ
พอช่วงน้ำตายเราก็มาพักกินข้าวกันในร่มนะครับพอจะมีพื้นที่ให้พักผ่อนบ้างครับ ช่วงตอนบ่ายก็มีปลาวิ่งออกไปยาวๆนะครับของพี่วิวครับ เราเดากันผิดหมดทุกคนครับ สรุปว่ามันเป็นปลานี่นะครับตะคองเหลืองครับหายากเหมือนกันครับตัวนี้4 โมงเย็นก็ต้องเดินทางกลับกันแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมืดใช้เวลาเดินทางค่อนข้างจะนาน มาถึงท่าเรือก็พอได้แบ่งปลากันไปกินแต่ละบ้านนะครับผม เจอกันใหม่ทริปหน้าครับสวัสดีครับ